สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สาม มิถุนายน สองพันสิบแปด นะครับ ต้องขออภัยเมื่อวานเนี่ยลงคลิปไปนะครับเราก็บอกว่าเป็นวันเสาร์ที่สองนะครับ จริงๆเป็นวันจันทร์ที่สอง มิถุนายนนะครับ ส่วนวันนี้ก็เป็นวันที่สาม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เหลือบไปมองวันที่แล้วก็ดูผิดไป ก็หลังจากตลาดซื้อขายเปิดมานี่ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับ อาร์เซนอลยังไม่มีข่าวดีนะครับ หลังจากที่เล็งอยู่นาน แต่ยังไงก็ตามนะ แฟนบอลอาร์เซนอลเองก็อาจจะสบายใจได้ระดับหนึ่งเมื่อทั้งมิเกลเรต้าแล้วก็จอชโครนเก้นะครับ ต่างก็ให้ความเห็นเอาไว้ก่อนที่พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า จะจบลงไปนะครับ โดยทางมิเกลเรต้าเนี่ยก็ชัดเจนนะว่าเขาต้องการกำลังเสริมนะครับ ในขณะที่จอชโครนเก้ในฐานะผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้น่าสนใจนะครับ โดยเขาบอกว่าจะให้การสนับสนุนมิเกลเรต้าในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ พวกเขาวางแผนที่จะอยู่เบื้องหลังชัยชนะของอาร์เซนอลแล้วก็อยู่เบื้องหลังผลงานที่จะดีขึ้นในฤดูกาลถัดไป โดยจอชโครนเก้บอกว่ายินดีมากนะครับที่ได้อันเดรีย เบต้าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน แล้วก็จะเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากๆในทีมงานที่เข้มแข็งของอาร์เซนอลที่จะได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหาร ซึ่งทางบอร์ดเองก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนะครับว่าสโมสรต้องการอะไร แต่สิ่งที่เขาพูดเอาไว้ต่อจากนี้นะครับน่าสนใจมากๆ เขาบอกว่าเราจำเป็นจะต้องทำด้วยวิถีทางของเรา ด้วยวิธีการที่เราต้องการจะทำมัน วิธีการที่ถูกต้อง เขาบอกว่า The Arsenal Way ซึ่งข้อความในช่วงท้ายที่เขาทิ้งไว้เนี่ยผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คำว่า The Arsenal Way เนี่ยมันทำให้เรานึกถึงความเชื่องช้าการตัดสินใจที่อึดอัดยืดยาดหลายขั้นตอนนะครับในตลาดซื้อขายนักเตะกว่าจะตัดสินใจได้แต่ละดีลเนี่ยไม่ค่อยทันการนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมคิดมากไปเอง หรือว่าจริงๆแล้วจอชโครินเก้ก็ได้บอกเอาไว้แล้ว แต่เราคิดไม่ถึงกันเองว่ามันจะต้องออกมาแบบนี้แหละ มันจะต้องมีการต่อรอง มันจะต้องจ่ายด้วยเม็ดเงินที่สมน้ำสมเนื้อ เราจะไม่ทุ่ม เราจะต้องได้คนที่มีใจจะต้องเล่นให้กับสโมสร เรื่องเงินมาทีหลัง อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับทำให้ดีลการซื้อขายแต่ละดีลเนี่ยมันสำเร็จได้อย่างเชื่องช้า แล้วก็ดูเหมือนว่าอันเดรียเบอร์ต้าเนี่ยจะไม่มีประสิทธิภาพ แต่ว่าจริงๆแล้วอำนาจการตัดสินใจสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้อยู่ที่เขาก็ได้นะครับ ก็หวังว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นนะ หวังว่าไม่ว่าใครก็ตามที่จะมีอำนาจตัดสินใจ ในตลาดซื้อขายของอาร์เซนอลขอให้เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วก็มีความกล้าที่จะทุ่มงบประมาณลงไปในส่วนที่มันจำเป็นแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวในการปิดดีลถ้ามัวแต่เก้เก้กังกังรักพี่เสียดายน้องเหยียบเรือสองแคมเจรจาคนนั้นบ้างคนนี้บ้างเพื่อหวังว่าจะได้ส่วนลดจากความกังวลของแต่ละฝ่ายเนี่ยผมก็ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะส่งผลเสียต่อผลลัพธ์ของการเจรจาก็เป็นไปได้นะครับซึ่งตอนนี้ทั้งวิกเตอร์โยโกเรสแล้วก็เบนจามินเซสโกก็กำลังเป็นจุดสนใจของแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับว่าสุดท้ายแล้วอันเดรีย เบอร์ต้าแล้วก็ทีมงานบริหารของอาร์เซนอลเนี่ยจะตัดสินใจแบบไหนยังไงนะเมื่อทางสโมสรต้นสังกัดเนี่ยดูเหมือนว่าจะเรียกร้องค่าตัวของนักเตะทั้งสองรายเนี่ยมากกว่าที่ทางอาร์เซนอลคาดเอาไว้โดยข่าวล่าสุดก็มาจากแหล่งข่าวในโปรตุเกสเองนะครับที่ระบุว่า Sporting Lisbon ปฏิเสธข้อเสนอ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลยื่นไปเพื่อขอซื้อวิกเตอร์โยโกเรสในขณะที่พวกเขาต้องการ หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นราคาเดียวกันกับที่ทาง อาร์ บี ไลป์ซิก ตั้งเป็นค่าฉีกสัญญาของเบนจามินเซสโกนะครับแต่จริงๆในรายของเซสโกเนี่ยมีข่าวว่าสโมสรต้นสังกัดต้องการมากกว่า หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งส่วนตัวผมก็แอบงงเหมือนกันนะมีค่าฉีกสัญญาอยู่แล้วแล้วจะต้องการมากกว่านั้นเนี่ยมันคืออะไรผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับอาร์เซนอลก็มีข่าวว่าไม่นิ่งนอนใจนะครับชี้เป้ากองหน้าที่อาจจะเป็นตัวเลือกอันดับถัดไปนะถ้าหากว่าสโมสรพลาดในการคว้าตัวเป้าหมายระดับท็อปทั้งสองรายไปซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะที่เราจะทำกันแบบอาร์เซนอล way ไม่ทุ่มเกินไปนะทั้งที่จริงๆแล้วเรามีงบประมาณมากพอนะที่จะใช้จ่ายได้ถึงสองร้อยล้านปอนด์จากการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์การเงินของทีมฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกนะครับอย่างคีแรนแม็กไกวร์ที่ระบุว่าอาร์เซนอลเนี่ยสามารถจะใช้จ่ายได้ถึงสองร้อยล้านปอนด์โดยที่ไม่ต้องกังวลกับการทำผิดกฎ พี เอส อาร์ เลยซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมาจากทาง บี บี ซี Sport นะครับซึ่งพวกเขาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าหากว่าอาร์เซนอลพลาดในการคว้าตัวกองหน้าตัวท็อปเข้ามาร่วมทีมจริงๆเนี่ยจะโทษเรื่องของกฎการเงินไม่ได้อีกแล้วนะครับเอาล่ะสำหรับนักเตะที่อาร์เซนอลมองเอาไว้เพื่อที่จะเป็นทางเลือกนะครับก็มีรายชื่อของเจาเปโดรนะครับกองหน้าตัวเก่งของไบรตันโฮปอัลเบียนเข้ามาร่วมทีมซึ่งจริงๆแล้วนี่ก็ไม่ใช่ข่าวใหม่นะครับเจาเปโดรก็อยู่ในความสนใจของอาร์เซนอลมาสักพักแล้วและในสถานการณ์ที่ทีมยังไม่มีความชัดเจนกับโอกาสที่จะได้กองหน้าตัวเป้าประสบการณ์สูงแล้วก็มี potential ดีพอที่จะเข้ามาเสริมสร้างศักยภาพในการทำเกมรุกของอาร์เซนอลข่าวคราวความสนใจในการดึงเอาเจาเปโดรเข้ามาร่วมทีมก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยทาง Caught Offside เนี่ยรายงานว่าอาร์เซนอลสนใจที่จะดึงเอาเจาเปโดร มาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเจ้าเปโดรเนี่ยย้ายมาจากวัตฟอร์ดนะครับเมื่อ สอง ฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็ลงเล่นให้กับไบรตันโฮปอัลเบียนไปทั้งหมด เจ็ดสิบ นัดนะครับยิงได้ สามสิบ ประตู ซึ่งก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ยิงไป สิบ ประตู โดยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำประตูได้สูงสุดของสโมสรในฤดูกาลที่ผ่านมาร่วมกับคารุมิโตมะแล้วก็เดนนี่เวลเบกนะครับและทางไบรตันเองก็ไม่ปิดกั้นการขายนักเตะบราซิเลียนรายนี้ออกจากทีม โดยเฉพาะหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมอย่างฟานเฮกเก้ในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับทำให้อดลงสนามไปใน สอง นัดสุดท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมารวมถึงนัดที่ไบรตันเนี่ยเอาชนะลิเวอร์พูลไป สาม ประตูต่อ สอง ด้วยนะครับสำหรับเรื่องของค่าตัวเนี่ยเดอะซันรายงานว่าไบรตันเล็งเอาไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับถ้าหากว่าทีมไหนต้องการจะใช้บริการของกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ และด้วยความที่เจ้าตัวมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันในสนามซ้อมเนี่ยก็ทำให้ผู้จัดการทีมอย่างฟาเบียนเฮเซเลอร์นะครับต้องใช้มาตรการเด็ดขาดในการ drop เจ้าตัวออกจากทีมใน สอง นัดสุดท้ายของฤดูกาลและนั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าผู้จัดการทีมคนเก่งของไบรตันโฮปอัลเบียนเนี่ยก็ไม่ปิดกั้นการขายนักเตะบราซิเลียนรายนี้ออกจากทีมเช่นเดียวกันนะครับ โดยนอกจากอาร์เซนอลแล้วก็ยังมีทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะทีมชาติบราซิลรายนี้อยู่เหมือนกัน นอกจากนี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยรายงานว่าอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในหลายทีมนะครับของพรีเมียร์ลีกร่วมกับนิวคาสเซิลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ต้องการได้ลายเซ็นของไบรอันเอมเบอร์โมตัวรุกคนเก่งของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองว่าสามารถทำผลงานได้ดีนะแม้ว่าจะไม่ได้เล่นในทีมระดับท็อป หก ของพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ โดยเจ้าตัวยิงให้เบรนท์ฟอร์ดไปถึง ยี่สิบ ประตูนะในฤดูกาลที่ผ่านมา หลังจากที่ทีมเนี่ยเสียอีวานโทนี่ก็มีไบรอันเอมเบอร์โมแล้วก็โยฮันวิซ่านะที่ช่วยกันเป็นแกนหลักในการผลิตประตูให้กับเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลที่ผ่านมา การเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะระดับท็อปทั่วทวีปยุโรปนะครับไล่มาตั้งแต่นิโก้วิลเลียมส์โรดิโก ราฟาเอลเลอารีลอยซาเน่คาโอรุมิโตมะยาคุบะมินเต รวมถึง ดาวรุกคนเก่งของยูเวนตุสอย่างเคนนันยีดิสล่าสุดก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลสนใจที่จะดึงเอา แบรดลีย์บาโคล่าของปารีสแซงต์แชร์แมงทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรายล่าสุดมาร่วมทีมเหมือนกันนะแต่ว่าก็คงจะเป็นไปได้ยากนะถึงแม้ว่านักเตะเพิ่งจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงลีกเอิงฤดูกาลล่าสุดไปแต่ว่าลุยส์เอนริเก้ก็มองแบรดลีย์บาโคล่านะเป็นนักเตะคนสำคัญแล้วก็ไม่ต้องการเสียริมเส้นตัวเก่งรายนี้ออกจากทีมโดยสถิติของแบรดลีย์บาโคล่าในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูแล้วก็ทำได้ สิบเก้า แอสซิสต์จากการลงสนามไป ห้าสิบแปด นัดในทุกรายการให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งทางคอร์ทออฟไซด์เนี่ยก็รายงานว่านอกจากอาร์เซนอลแล้วก็ยังมีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ได้ส่งแมวมองไปติดตามดูฟอร์มของนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้อยู่เหมือนกันนะครับและนอกจากนี้สื่อก็ยังรายงานว่าด้วยความที่ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ได้ต้องการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะพวกเขาประเมินมูลค่าของนักเตะรายนี้เอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยหนึ่งล้านปอนด์ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่าข่าวนี้ก็น่าจะเป็นแค่ข่าวที่พยายามจะเชื่อมโยงความสนใจของทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับที่มีความต้องการจะเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นอย่างจริงจังแต่ว่าเป้าหมายหลายๆรายที่อยู่ในระดับท็อปก็ดูมีความเป็นไปได้น้อยมากนะครับที่จะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนตัวที่พอจะมีโอกาสย้ายทีมเนี่ยก็ดันมีคู่แข่งที่ก็เรียกว่าต้องจัดเต็มกันเหมือนกันนะครับที่จะชิงเอาลายเซ็นของนักเตะเป้าหมายอย่างในรายของเจมี่กิตเทนริมเส้นตัวเก่งทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่ตอนนี้ตกเป็นข่าวว่ากำลังโดนเชลซีเนี่ยจู่โจมอย่างหนักนะครับหวังที่จะปิดดีลเพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งนะครับก่อนที่พวกเขาจะต้องเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอาวุธหนักอย่างหนึ่งนะครับของสโมสรที่ได้รับโอกาสเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้นักเตะหลายคนนะครับก็เชื่อว่าน่าจะรีบคว้าโอกาสนี้เอาไว้เหมือนกันเพราะว่ากว่าจะมีการแข่งขันรายการนี้อีกทีก็ต้องรอถึงสี่ปีนะครับและถ้าเจมี่คิทเทนย้ายมาร่วมทีมเชลซีก็ต้องดูว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยจะจบลงด้วยการดึงเอานักเตะริมเส้นคนไหนนะครับเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ดูเหมือนว่านักเตะในตำแหน่งริมเส้นเนี่ยจะมีอาการน่าเป็นห่วงกว่าการคว้าเอากองหน้าตัวเป้ามาร่วมทีมซะอีกนะครับสำหรับส่วนตัวมองว่าหน้าเป้าเนี่ยมันยังพอมีตัวเลือกที่พอจะมองเห็นความเป็นไปได้อยู่บ้างนะครับแต่ว่านักเตะริมเส้นตัวท็อปที่จะเข้ามาเบียดตำแหน่งกับเลอันโดร ทรอสซาร์ และก็มีความเป็นไปได้ที่จะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ไม่ได้หาง่ายสักเท่าไหร่นะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาอัปเดตแฟนบอลอาร์เซนอลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ